สวัสดีครับ Machine Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผมวันนี้ก็ เจอแยกใหญ่เข้าไปนะครับ แยกตัวใหญ่นะครับ อันนี้ลึกเลยครับผม พื้นปูน ประมาณ 3-4 ชั้นด้วย ได้เลยนะครับอันนี้ ตอนนี้ยังมีอีกชั้นนะครับผมแยกชั้นนี้ออกแล้วนะ แมคโครกำลังตักขึ้นท้ายหกล้อไปดัมนะครับ เอาไปดัมมุมนู้นนะครับ หลุมนี้โหดสุดนะครับผมทั้ง footing นะครับทั้งคานนะครับผม หลายชั้นมากนะครับอันนี้ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับผมมอกนะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ วันนี้ก็แผ่นเหล็กมาส่งนะครับมาส่งอีกเที่ยว เพราะว่าจะต้องได้ใช้แล้วครับเพราะว่า กดไปหลายหลุมแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องเอาแผ่นเหล็กปูทับนะครับไม่งั้น อันตรายนะครับผมเดี๋ยวมีรถวิ่งเข้าออกนะครับรถ6ล้อรถ เทรลเลอร์ส่งเสาเข็มนะครับผม ตอนนี้ก็เชื่อมต่ออยู่นะครับ เชื่อมต่ออยู่ ไอ้สิ่งที่ ยังไม่ได้แยกไว้นะก็แยกไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ครับผม หลุมนี้เสร็จก็ย้ายมา footing นี้นะครับ นะครับผมผลงาน F2 ครับสวยๆครับผม F2 สวยๆครับ เปิดไว้นะครับเนี่ย กดเสร็จแล้วเปิดไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสวยงามเลยนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม